รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดวลเพลงชิงทุนเรายังอยู่กับแชมป์เก่าอย่างภูอดีตนักร้องรับจ้างเสียงทองที่ประสบวิกฤตไม่มีงานขาดรายได้หลักจนต้องผันตัวมาขับมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารพร้อมกับดูแลแม่ที่ป่วยเป็นโรคไบโพล่าซึ่งตอนนี้อาการของแม่ดีขึ้นมากเพราะความรักและกำลังใจจากลูกสาวอย่างภูและเธอตั้งใจมาเวทีดวลเพลงชิงทุนเพื่อสานฝันคว้าเงินทุนซ่อมแซมบ้านที่อยู่ในปัจจุบันหวังให้แม่ได้อยู่อย่างสบาย และเมื่อวานนี้ภูก็ได้เจอกับด่านผู้ท้าดวลสุดเก๋าอย่างดอนช่างตัดผมผู้มาพร้อมน้ำเสียงอันเป็นเอกลักษณ์
คุณของใครไหนเกินคุณแม่ บริสุทธิ์เที่ยงแท้ รักแม่ต้องกตัญญู
แต่ภูก็ตอบกลับคู่ต่อสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีด้วยเพลงจังหวะสนุก
ถ้าว่าอายกัน อีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ
และสามารถคว้าชัยมาได้อีกครั้งครองแชมป์เป็นสมัยที่ 6 พร้อมกับหมุนวงล้อสะสมเงินทุนสานฝันไปแล้วสูงถึง 100,000 บาท วันนี้สาวไรเดอร์ยอดนักสู้จะป้องกันแชมป์ได้อีกสมัยหรือไม่ห้ามพลาด
ตอนนี้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวว่า
ร้านก๋วยเตี๋ยว